สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ Maybot Podcast วันนี้จะมาเล่าเรื่อง Twitter เครือข่ายสังคมออนไลน์ที่เป็นที่นิยมมายาวนาน แอปพลิเคชัน Twitter ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2006 หรือ พ.ศ. 2549 ที่เมืองซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วหลังจากนั้นก็เป็น 1 ใน 10 แอปพลิเคชันที่มีผู้ใช้งานมากที่สุด แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีการ sharing แบ่งปันข่าวสารแล้วก็เหตุการณ์รวมทั้งไอเดีย แล้วก็สามารถแปะลิงก์ แปะภาพ แล้วก็แปะวิดีโอได้ด้วย จุดเด่นของ Twitter แพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์อันนี้ ก็ยังช่วยให้เราเนี่ยได้ติดตามคนมีชื่อเสียงดารานักร้อง หรือว่าบุคคลผู้ทรงอิทธิพลเนี่ยได้อย่างใกล้ชิด แล้วก็ยังเป็น แหล่งข่าวชั้นดี ก็คือมีประเด็นข่าวร้อนข่าวฮอตฮิตอะไรเนี่ย บนโลกใบนี้เราก็สามารถติดตามได้ผ่านทางแฮชแท็ก แฮชแท็กก็คล้ายๆกับเป็นคำหลักหรือเป็น keyword ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นร้อนนั้นๆ ซึ่งทำให้เราเนี่ยค่อนข้างได้รับข้อมูลที่รวดเร็ว แล้วก็ได้รับเป็นใจความสำคัญของเรื่องเลยนะ คือไม่เว่นเวอร์นั่นเอง ค่ะ และนั่นก็เป็นประวัติคร่าวๆของ Twitter ละกัน ทีนี้กลับมาที่ Twitter Blue Twitter Blue เนี่ยก็คือบริการแอปพลิเคชันที่ ผู้ใช้บัญชี Twitter นั้นๆเนี่ยทำการยืนยันตัวตน พร้อมทั้งจ่ายค่าบริการสมาชิก ทั้งนี้จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมมากกว่า Twitter ธรรมดาอย่างไร เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ คุณสมบัติของ Twitter Blue หนึ่งเลยก็คือคุณจะสามารถ Twitter หรือพิมพ์ข้อความได้ยาวขึ้น ถึง 280 ตัวอักษรจากเดิม ก็คือได้แค่ 140 ตัวอักษรเท่านั้น 2 ก็คือคุณจะได้รับเครื่องหมายยืนยันตัวตน หรือเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าขึ้นแสดงที่บัญชีของคุณ ว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ใช้ Twitter Blue เป็นบัญชีที่น่าเชื่อถือ เพราะว่าได้รับการยืนยันตัวตน 3 ก็คือคุณจะได้รับการมองเห็นโฆษณาจากแอปพลิเคชัน Twitter เนี่ยน้อยลงกว่า Twitter ธรรมดา ซึ่ง จากข้อมูลที่หามาก็คือลดจำนวนโฆษณาได้ถึง 50% จาก Twitter ธรรมดานะคะ กับอีกหนึ่งความพิเศษของ Twitter Blue ก็คือ จำกัดการรับอ่านข้อความได้ 6,000 ข้อความต่อวัน ในขณะที่ Twitter แบบเดิมเนี่ยก็จะน้อยกว่ามากอยู่ที่ 600 ข้อความต่อวันเท่านั้นเอง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม ชาว Twitter หลังจาก Twitter Blue ออกมาเนี่ย พวกเขาถึงได้รับฟีดข่าวค่อนข้างเก่า เป็นเพราะว่าพวกเขาถูกจำกัดการรับอ่านข้อความนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้เราจะทำอย่างไรให้เราเนี่ยเป็น Twitter Blue ก่อนอื่นเลยเราก็ต้อง รีวิวหรือทบทวนการใช้ Twitter ของเรานะ ว่าจำเป็นจะต้องใช้ Twitter Blue ไหม เนื่องจากการจะเป็น Twitter Blue ได้เนี่ย เราก็จะต้องเสียค่าสมาชิกนะ เป็นรายเดือนหรือรายปี จากข้อมูลที่หามานะคะ รายเดือนเนี่ยก็สมัครผ่านเว็บไซต์จะได้ในราคา 275 บาทต่อเดือน หรือ 2,900 บาทต่อปี ซึ่งก็ถือว่า สำหรับผู้ใช้ธรรมดาอย่างเราเอาไว้ติดตามข่าวเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นหรือเปล่า อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปทบทวนกันให้ดีเนาะ แต่หากว่าเพื่อนๆคิดจะใช้ช่องทาง Twitter เนี่ยเป็นการสื่อสารหรือว่าโฆษณาให้กับแบรนด์สินค้าหรือว่า แบรนด์ใดๆของเพื่อนๆก็ตามที่เอาไว้ใช้ในการค้าขายเนาะ ก็ แนะนำให้ใช้ Twitter Blue นะคะ เพราะว่ามันก็การันตีว่า Account Twitter เนี้ยได้รับการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ สามารถตรวจสอบได้ แล้วก็คือมีตัวตนอยู่จริงนั่นเอง ซึ่งก็จะทำให้ ไม่ว่าจะเป็นข้อความอะไรที่เราทวีตไปเพื่อทำการสื่อสารหรือว่าโปรโมทประชาสัมพันธ์ ก็จะได้รับความน่าเชื่อถือ แล้วก็อาจจะสร้างผู้ติดตามได้มากขึ้นด้วย เพราะว่า ทาง Twitter ก็การันตีแล้วไงว่า อันเนี้ยไม่ใช่บัญชีม้า ก็ลองไปทบทวนกันดูนะคะว่า เราเนี่ยเหมาะกับการใช้ Twitter Blue ไหม แล้วก็คำนวณค่าใช้จ่ายกันให้ดีค่ะ สำหรับคนที่ยังสงสัยแล้วก็คาใจว่าแล้ว จำเป็นไหมต้อง Twitter Blue Twitter ธรรมดาได้ไหม จริงๆมันก็สำหรับผู้ใช้อย่างเราก็ ไม่เป็นไร แต่ก็อยากให้เข้าใจในมุมของผู้บริหารหรือว่าตัวเจ้าของ Twitter ซึ่งเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่อง Big Data หรือว่า จำนวนข้อมูลมหาศาลที่อยู่ในแอปพลิเคชันของเขา เขาอยากให้มันเป็นแอปพลิเคชันที่ ให้การสื่อสารที่ดีที่มีประโยชน์บนโลกใบนี้ เพราะต่อไปเนี่ย ถ้าหากว่าอยู่ในยุค AI แล้วเนี่ย เวลาที่ AI เขาจะ เติบโตขึ้นมาเนาะ เขาก็จะเข้าไปในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไปเรียนรู้พวกภาษา แล้วก็เรียนรู้ข้อมูล ก็จากแอปพลิเคชันที่อยู่ออนไลน์แบบนี้แหละ แล้วถ้าเราเกิดใส่ข้อมูลที่ไม่ดี ข้อมูลที่ เสี่ยงเป็นภัยคุกคามอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะทำให้ AI ที่ในอนาคตมันจะเรียนรู้เนี่ย มันอาจจะ ไม่เป็นประโยชน์ก็ได้ อีกอย่างหนึ่ง Twitter เขาก็อยากจะ คล้ายๆกับว่าลดจำนวนของบัญชีม้าหรือบัญชีที่ไม่มีตัวตน บัญชีที่สร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นจุดประสงค์ที่ไม่ดีก็ได้อะไรประมาณนี้ การที่มี Twitter Blue มาเป็นทางเลือก เพื่อผู้ประกอบการก็ดีหรือผู้ที่ ทรงอิทธิพลว่างั้นเถอะ พูดอะไรคนก็แบบค่อนข้างที่จะฟังเขา การที่เขายืนยันตัวตนเนี่ย เราก็จะได้ เชื่อถือได้ว่า เอ้ย Twitter หรือข้อความที่เราอ่านอยู่เนี่ย มันมาจากเขาคนนั้นจริงๆ ไม่ใช่เป็นบัญชีม้าหรือเป็นแบบพวกแฮกเกอร์ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากหรอกเนาะ ก็มาเล่าสู่กันฟังตามประสบการณ์ที่อ่านมาแล้วกันค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม Maybot Podcast ครั้งหน้าก็ จะมาเล่าเรื่องอะไรก็ติดตามแล้วกันนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วย เพราะว่ามือใหม่มากๆ แต่ก็อยากแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ